สวัสดีครับ ชาว GZ และเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Mank Smile กับเกม Blade and Soul Revolution นะครับ หลังจากหายหน้าหายตากันไม่นานอ่าวันนี้เราจะมาลงคลิปใหม่กันนั่นก็คือการลง dungeon ถ้ำเยตินั่นเองก็คือตามในคลิปนี้เลย ที่ดู teaser ไอดูไอตัวอนิเมะมันก่อนเข้าเนี่ยอ่าซึ่งเราจะมาดูกันว่า dungeon เนี้ยมันมี skill อะไรที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะต้องไปลงวีรชนบ้าง อันนี้ผมจะลงแบบธรรมดาเหมือนเดิมนะ เพื่อให้เพื่อนๆดู skill ให้ชัด โอเค มาดูกันเลย อย่างอื่นอย่างแรกเลยเพื่อนๆต้องรู้ว่าเยติเนี่ยมันเป็นบอสน้ำแข็งถูกต้องไหมมันก็จะมี skill แช่แข็งค่อนข้างเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นทีละอันอ่ะคนที่เป็นแท้งเนี่ยสิ่งที่ต้องต้องพยายามฝึกหลบนั่นก็คือ skill เมื่อกี้นี้ skill ที่มันอ้าแขนเพื่อที่จะตบ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงแล้วกันตอนมันมาอ่าส่วน skill อื่นไม่มีอะไร อันนี้คือกระโดดเราก็แค่รอ dash หรือกด skill ต้านทานหรืออมตะก็แล้วแต่ ส่วนอันนี้มันจะขึ้นมาว่าเดือดดาลทุกคนไม่ต้องสนใจรอหลบ skill ที่สองหลังจากเนี่ยมันจะเพราะอะไร skill ที่สองเนี่ยจะคอยผลักให้เรากระเด็นออก พอหลบเสร็จปุ๊บพอมันผลักเราเสร็จปุ๊บมันจะมีออร่าขึ้นมาที่พื้นเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะ cap ให้ดูแล้วกันนะ พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมายืนจุ่มมัน ให้สังเกตนะมันจะมี buff กับ debuff ข้างๆฝั่งขวาเดี๋ยวผมวงให้ ซึ่งไอตัว buff กับ debuff ตรงเนี้ยสังเกตไอช่วงแรกที่ผมบอกว่าไม่ต้องมาสนใจที่มันชาร์จไฟได้ไหมมันจะทำให้เราอุณหภูมิตกลง ซึ่งถ้าเราไม่ยอมเข้ามารับ buff ไอ้เมื่อกี้เนี้ยมันจะทำให้เราแข็งอ่าพอถึงในช่วงเวลาที่มันนี่แล้วมันจะทำให้เราแข็งอ่ะอันนี้คือ loop ที่เราค่อนข้างที่จะต้องพยายามทำให้ได้และต้องหลบให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นใน V เนี่ยมันจะทำ damage ยากมาก เพราะเราจะของคอยแข็งอ่ะเดี๋ยวมาดู loop อีกทีนึงเห็นไหมอันนี้คือชาร์จ buff ละไอ้ใส่ debuff ใส่เรา เสร็จปุ๊บมันก็จะผลักเราออกให้ทุกคนมายิบนุ๊บอ่ามาเหยียบปุ๊บมันก็จะขึ้น buff ขึ้นมาเห็นไหมอ่ามันสามารถเก็บได้สิบ stack buff เนี้ยมันจะทำให้เราโจมตีแรง แต่พอมัน buff เสร็จปุ๊บมันก็จะกระโดดเนี่ยเพื่อนๆต้องพยายามดูดีๆว่ามันกระโดดยังไง เพราะมันจะไม่มีพื้นแดงต้องคอยกดต้านทานหรือกดอมตะนะ อืมอย่าง loop เมื่อกี้เนี่ยเป็น loop เดียวเลยของดันเนี้ยที่น่าเป็นห่วง ซึ่งทุกคนถ้าหลบได้ก็ค่อนข้างมีโอกาสผ่านได้เยอะมาก อืมอันนี้พอมันใช้ไปสองรอบแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นเป็นดูดน้ำแข็งบ้าง เหมือนกันเลย มันก็จะผลักเหมือนกัน เราก็รอเก็บไอ้นี่ตอนนี้แล้วมันก็จะกระโดดเหมือนเดิมเป๊ะ เราก็แค่อมตะ แล้วเราก็มายืนแช่ตรงที่เหมือนเดิมเห็นไหมมันก็จะได้ buff สิบ stack เลย ถ้ายืนแช่ได้นานที่สุด อืม แล้วคราวนี้ อ่าอันนี้ skill ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ ที่ว่าสำหรับแท้งนะ ที่ว่าต้องพยายามหลบไม่งั้นเราจะโดน ซี ซี ก็คือโดน stun หรือน็อกดาวน์ผมไม่แน่ใจ ต้องพยายามฝึกหลบให้ได้ตลอด อืมดังนั้นไม่มีอะไรเลยคือกระโดด อ่า นี่ตีธรรมดาปกติ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็ อ่ะ คราวนี้เข้า loop แล้ว หลังจากที่มันเรียกดูดซับน้ำแข็งมา เราจะต้องพยายามมาเก็บผลึกความเย็นตรงนี้ วิธีการก็คือ เดี๋ยวผมจะแคปให้ดูแล้วกัน อ่า วิธีการก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องแบ่งทั้งหมด สี่ คนเนี่ยไปรับไอ้วงน้ำแข็งที่ผมวงให้เนี่ยทั้งหมดคนละ สอง วง เพราะมันจะออกมาทั้งหมด แปด วงพอดี สี่ คนก็คนละ สอง ถามว่ารับทำไม ถ้าเราไม่รับเนี่ยมันจะทำการทุบทุบทุบตามจำนวนวงที่เหลือ อ่า ถ้าสมมุติเราไม่รับเลยก็ทุบทั้งหมด แปด วง อ่า อ่า อย่างนี้คราวนี้ในรูปเนี่ย ในคลิปสิ เรารับไปได้ สี่ ใช่ไหม มันจะเหลืออีก สี่ ที่มันจะต้องทุบ อ่า ถ้าสมมุติเรามา สอง คนอย่างเงี้ย ให้ฟอสมาเป็นคนแช่ให้ สมมติเราพลาด อ่า ฟอสมาจะแช่อย่างนี้ มันก็จะทุบ หนึ่ง ทุบ สอง อ่า อีก skill หนึ่งเราก็ dash เอา หรือต้านทานเอา แล้วก็ทุบ สาม เมื่อกี้นี้และ สี่ สุดท้ายเป็นฮิตใหญ่สุด ซึ่งทุบการทุบแต่ละทีเนี่ย มันจะสร้าง debuff ให้เราติด stack ทำให้ร่างกายเราเย็น ซึ่งติด หนึ่ง debuff ทำให้ค่อนข้างที่จะโดนโจมตีสุดท้ายในแรงขึ้น สังเกตว่าถ้าเราโดนตีทั้งหมด สี่ ที ทุบทั้งหมด สี่ ทีเลยแล้วมันตีฮิตสุดท้ายเนี่ยตายเลยนะ ไม่ว่านันธรรมดาก็ตาม อืม อ่า นี่คือ skill ง้างของแท้ง อะไรประมาณนี้แหละ นี่คือ คือความยากของเยติเท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีอะไรเลย วน loop เดิมตลอด อืม อันนี้ตีธรรมดา อืม ยัง อ่า อันนี้เรียกแล้ว เรียก loop เดิมเลย แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าอันนี้ดันธรรมดาผมก็จบละ ประมาณนี้ ให้เพื่อนๆ ถ้าสงสัยลองย้อนกลับไปดูใหม่อีกทีหนึ่งนะ อืม ส่วนใน V เนี่ย อ่า ข้อแตกต่างแน่นอนแหละ คือมันถึกกับโจมตีเราแรงมากขึ้น แต่ข้อแตกต่างที่เพิ่มเข้ามาอีกนั่นก็คือ ไอ้พวก debuff ต่างๆ เช่น เวลาที่มันจะแช่แข็งเรา หรือทำให้เราล้ม หรือทำให้เรา stun เนี่ย มันจะนานขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญเลยคือ ไอ้เห็นที่ผมวงให้ที่เราไปรับความเย็นไหม ถ้าเราไม่รับความเย็นแล้วเราโดนทุบเนี่ย จากปกติโดนทุบทีเดียวเนี่ย มันจะสร้างขึ้นมาหนึ่ง stack แต่อันนี้จะกลายเป็นสอง stack ทันที ดังนั้นระวังให้เพื่อนๆเนี่ยต้องอยู่ให้ครบ สี่ คนเพื่อรับ stack ให้ครบ โอเคนะ ถ้ารับไม่ครบจริงๆ ต้องใช้วิธีการให้ฟอสเนี่ยแช่แข็งแบบนั้นแหละ โอเค สำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ อ๋อ เดี๋ยวผมลืมบอกไป เดี๋ยวไอ้ dungeon วีรชนเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงแบบ speedrun มาตั้งแต่แรกก็คือบอสหนึ่งบอสสองบอสสามเลย เพื่อจะได้ดูวิธีการวิ่งทางลัดด้วยเนาะ โอเค ยังไงเดี๋ยวขอไปทำคลิปขอไปลงก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบมาลงให้เพื่อนๆดูนะ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ